คุณผู้ชมครับ เจ้าของช็อกถูกหลอกซื้อรถกระบะป้ายแดง ราคา หนึ่งจุดสาม ล้าน แต่ได้ของตกรุ่นไปแล้ว 2 ปี เออ ใครมันจะยอมล่ะครับ มีการรายงานว่าในพงษ์ครับ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี นำรถกระบะป้ายแดงในฝันเนี่ยมาร้องทุกข์ พร้อมชี้ให้ดูตัวเลขถังระบุปีผลิตชัดเจน สองพันยี่สิบสอง หลังถูกเซลล์หลอกขายรถตกรุ่นราคา หนึ่งจุดสาม ล้านบาทให้ ในพงษ์บอกว่าหลังจากเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็นำเงินไปดาวน์รถกระบะโฉมใหม่ ที่ฝันอยากจะได้ก็ลงทุนนั่งรถทัวร์จากภูเก็ตเลยละครับ มุ่งหน้าไปที่โชว์รูมแห่งหนึ่งที่สาขาเกษตรนวมินทร์กรุงเทพ จากนั้นก็พูดคุยกับเซลล์ผู้ทำการจองรถ ซึ่งเซลล์ก็บอกว่ารถรุ่นนี้ต้องจองนะ เพราะว่าผลิตใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เลยตกลงทำสัญญา ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หกเจ็ด พร้อมวางเงินดาวไว้ สี่แสน นะฮะ หลังจากนั้นก็มีการนัดรับรถกันนะครับ แต่ขับออกจากโชว์รูมไปไม่เท่าไหร่ เลขไมล์โชว์บอกระยะทางว่าขับมาแล้ว สามร้อย กิโล เฮ้ย ตกใจมันแป๊บเดียวเอง สามร้อย กิโล ก็เลยยกหูหาเซลล์ อ้างว่าตนจองรถเป็นสีเทา แต่รถมันมีแต่สีขาว ต้องขับไปแลบสีที่พระนครศรีอยุธยา พอได้ฟังก็รู้สึกว่ามันก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะ ก็ปรากฏว่าวันต่อมาครับ ก็จะขับรถเนี่ยไปเที่ยวกาญจนบุรี พบแบตเตอรี่รถหมด ก็เลยโทรไปถามผู้เชี่ยวชาญ พบขั้วแบตเตอรี่หลวม ให้ขันน็อตและก็สตาร์ทเครื่องใหม่ กระทั่งเปิดฝากระโปรงก็ไปเจอตัวเลขตัวถัง มั่นใจว่าถูกหลอกขายรถเก่าแน่นอนแล้ว เบื้องต้นผู้ร้องทุกข์นำหลักฐานไปแจ้งความ มอบให้กับทนายความนั้นไปฟ้องร้องเอาผิดที่โชว์รูมแล้ว หลังจากเสนอรับผิดชอบค่าเสียหายแค่ หกหมื่น บาท ผู้ร้องรู้สึกไม่เป็นธรรม ในเมื่อรถตกรุ่นแล้วก็ควรจะรับคืนไป แล้วก็ยกเลิกสัญญาเช่าซื้อดีกว่านะ เออ ก็จะไม่เอาแล้วรถนี้นะผิดสัญญา อันนี้เหมือนกับ โอ้ยผิดสัญญาเยอะเลยนะครับ ประมาณว่าอันนี้หลอกเลยนะ เข้าเข้าข่ายหลอกลวงครับ